ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะคะทุกคนโอ้โหน่ากินมากเลยจ้า เกาเหลาไก่ตุ๋นนะจ๊ะคุณผู้ชม อันนี้คือเส้นอะไรเส้นเล็กเนาะ
เส้นเล็กค่ะ
เส้นเล็กหมู
เล็กหมูตุ๋นค่ะ
โอเค
เกาเหลาค่ะเกาเหลาหมู
เพราะโบจะไม่เอา
เกาเหลาหมูนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าไก่มัน
น่าทานมากเลยนะคะอันนี้สั่งมาตบท้ายนะคะ โอเค
แม่เรามา
โอ
น่ากิน้มากนะ
ว้าว
นะคะ
Look
ไม่ต้องเคี้ยวแล้วค่ะนาทีนี้
delicious โอเค
โอ้หอมมากโอ้โหปีกใหญ่มากเลยอะ
ปีกไก่นะคะแล้วคุณกินอันนี้ชามเท่าไหร่คะ
โอ้เปื่อยมาก ไม่รู้
อืมน่ากินมากเลยห้าสิบ
ห้าสิบบาทอืม
ชามห้าสิบนะคะคุณผู้ชมโอเค ดูมาชิมกันนะจ๊ะ อือหือ
ขอมะนาว มะนาวมะนาว
อืม อร่อย น้ำซุปเข้มข้นแบบอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยนะเนี่ยเนาะ เนี่ยรสชาติแบบกลมกล่อมนะคะคุณผู้ชม
ปรุงมาเลย
อืม อืม ทุกคนจ๋ามา ทานด้วยกันนะจ๊ะ อืมแล้วก็ สู้ทุกคนจ๋า มันมีเทศบาลมาด้วยนะจ๊ะ <laughs> เทศบาลทั้งหลายมาทางนี้จ้ะ ชามนี้ คนสั่งมากินไม่หมดนะคะเทศบาลก็เลยมาจัดการจ้ะ
อะไร โอ้ยก็งงมุกคนแก่
เก็บ เทศบาลมาเก็บขยะ
โถ่เอ้ย
พูดนี้ไม่เข้าใจนะคะ แผนกเก็บนะคะโอ้โหพี่น้องเอ๋ยมาจ้า นะคะคนละคนละคำสองคำเดี๋ยวก็หมดนะคะคุณผู้ชม อืมอุ้ยเอ้ยอุ้ยเอ้ยพลาดแล้วดูซะดูซะ อุ้ยพลาดแล้วนะจ๊ะโอ้โห โอ้ เกาเหลาหมูตุ๋นนะคะคุณผู้ชม มาชิมให้ดูยั่วๆจ้าทุกคนจ้า อืมอันนี้ลูกชิ้น ลูกชิ้นเด้งๆจ้า
เด้งด้วยตอนกินอ่ะ
คนสั่งมาไม่ได้กินนะคะคนกินไม่ได้สั่งอ่ะเด้งด้วยเด้งด้วย <laughs> นี่จ้ะ อืมอืม very good เอานั้นไปแล้วหมดชาม เลื่อนอันนี้ไปทางโน้นนะคะ อืม อือหือหมูตุ๋นที่นี้โอ้โห น่ากินฝุดๆ อืม เนื้อแบบว่านุ่มมาก อือหือ อืม อืม
ตัวเล็บโฆษณาเล็บโฆษณาที่ไหนใส่ลูก
บ๊ายบาย นะคะเล็บเป็นไงคะเล็บสวยไหมคะ
มันใส่
อือหือ ไปก่อนจ้ะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายนะเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายทางนี้สิบ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้โห จิ้มหน้าผากนี่แม่แล้วจ้ะ